เปิดประสบการณ์ใหม่กับ TMB Open Architecture เสรีภาพแห่งการลงทุนกับ TMB บริการทางเลือกการลงทุนที่หลากหลาย ไร้ข้อจำกัดของนักลงทุนยุคใหม่ที่ชื่นชอบการลงทุนผ่านกองทุนรวม พร้อมยกระดับบริการที่เหนือกว่าจาก TMB Wealth Banking เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2557 ณ โรงแรมสยามเคมปินสกี้ โดยคุณบุญทักษ์หวังเจริญ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคาร TMB เป็นผู้นำการเปิดเสรีภาพแห่งการลงทุนในครั้งนี้ พร้อมผนึกกำลังกับ 4 บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน พันธมิตรยักษ์ใหญ่แห่งการลงทุนอย่าง ดร.สมจีน สอนไพศาล กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทหารไทยจำกัด คุณวนาภูลผล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน UOB ประเทศไทยจำกัด คุณจุมพลสายมาลา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน CIMB Principal คุณกรวุฒิลีนาบรรจง ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนอบดีนจำกัด มาช่วยเปิดประสบการณ์การลงทุน ลดความเสี่ยง และเพิ่มพูนความมั่งคั่งให้กับนักลงทุน พร้อมทั้งเปิดประสบการณ์สุด Exclusive กับคุณปนัดดาตันชาญชีวิน เจ้าหน้าที่บริหารบริหารกลุ่มลูกค้าคณบดีธนกิจ ธนาคาร TMB พร้อมกับประสบการณ์จากลูกค้านักลงทุนตัวจริง อย่างคุณวิเชียรอุดมศาสตร์พร นักธุรกิจชื่อดัง เจ้าของธุรกิจร้านอาหารเกาหลีคิมจู และคุณวราวุฒิเหล่าหะพงษ์ชนะ ดำเนินรายการโดยคุณบัญชาชุมชัยเวชและนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมสุดพิเศษสำหรับลูกค้าคนพิเศษของ TMB Wealth Banking
TMB เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น TMB Make the difference.